สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะครับ สุผู้สุคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนิกกี้เพชรลำเพลิน Official นะครับเมื่อนี้นะครับนิกกี้กะมา ที่ศาลปู่ตานะครับหมองที่นิกกี้เคารพนับถือนะครับ อยู่ที่บ้านลาดนะครับตำบลบ้านแกงอำเภอภูเขียวจังหวัดชัยภูมิพี่น้อง ตอนนี้กลับมาฮอดบ้านนะครับ มาทำตามสัญญานะครับ มาลำถวายเสียงพี่น้อง เสียงกะแหบแน่นะครับ ธรรมดา มาฮอดแล้วนะครับ นี่ครับเรียบร้อย หลังจากที่มาแล้วครั้งหนึ่งนะครับ ตอนนั้น วันนี้กะ มา หนีมาเทื่อที่สองนะครับ นี่มาครั้งที่สองนะครับเพราะว่า ได้ สิ่งที่ขอไปแล้วนะครับก็เลยสิมาเทื่อที่สองนะครับพี่น้อง
เขาบ่ได้เขาต้องมาเขาไม่ไหว
มันล็อกแล้วนะครับ
เขาบ่ได้เขาต้องมาหนีละเนี่ย โอ้ยไม่ไหวปูเนี่ยโอ้
นี่ละ เรียบร้อยนะครับ
นั่งได้แล้ว
นั่งได้ ขออนุญาตบายปูก่อนนะครับพี่น้อง
ครับ
แล้วฝากเสียงวอนวอนเอิน หมอลำเพชรลำเพลินมาแล้วอีแม่ยาย ลูกหลานเพชรลำเพลินมาแล้วอีพ่อยาย สืบตำนานหมอลำเพลินนี้ไว้บ่ยอมให้เสื่อมสลาย ละชาวอีสานน้องอาย เฮาขอกล่าวดอกชวนเชิญ ซอยส่งเสริมเพชรลำเพลิน ให้เซินบิน อยู่เทียมฟ้า ให้เซินบิน อยู่เทียมฟ้า เพชรลำเพลินเพชรเพชรเพชรลำเพลินเพชรลำเพลินเพชรเพชรเพชรลำเพลินสวัสดีแฟนแฟนหญิงชายแรงใจขอบคุณเหลือเกินที่มอบให้เพชรลำเพลินที่มอบให้เพชรลำเพลินขอเชิญเชิญม่วนตามสบายขอเชิญเชิญละม่วนตามสบายเอาฮอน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 เอาฮอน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 ออกมาฟ้อนยืดเส้นยืดสายหน้าหานเอาตามสบายหน้าหานเอาตามสบายตามสไตล์ของเพชรลำเพลินตามสไตล์ของเพชรลำเพลิน โอ้ยนอนางเป็นเสียงเอิญจากเพชรลำเพลินเชิญฟ้อนเชิญมวนเต้นไงทวนเอาให้มันคือคืนเบิ้นหน้าอย่าถอยแฟนใหญ่น้อยออกมาปล่อยลีลาแฟนใหญ่น้อยออกมาปล่อยลีลาเพชรลำเพลินเฮามาละมวนกันวันนี้เอาเสิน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 เอาเสิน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 ฟ้อนใส่ลำเพลินใส่เสียงดนตรีพินแคนแลนต่อยแลนตี พินแคนแลนต่อยแลนตีนี่แหละของดีดนตรีอีสานนี่แหละของดีดนตรีอีสานเอาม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 า เอาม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 าเพชรลำเพลินพาสนุกสนานพาให้หัวใจเบิกบานพาให้หัวใจเบิกบานสืบสานตำนานลำเพลินบ้านเฮาสืบสานตำนานลำเพลินบ้านเฮา ขอน้ำเจ้าอีสานสุมเฮาเชียเอาไว้แน่วางใจแท้ๆน้ำเจ้าสู่คนขอเริ่มต้นฝากซื้อหรือเสียงเป็นสำเนียงลำเพลินละเตือนมาวอนเว้ารับเอาเป็นลูกเป็นหลานรับเอาเป็นลูกเป็นหลานฝากผลงานสู่ห้องหัวใจ ชื่อเสียงยังไม่ดังไกล ชื่อเสียงยังไม่ดังไกลแต่หัวใจเกินล้านเปอร์เซ็นต์แต่หัวใจเกินล้านเปอร์เซ็นต์ขอแฟนส่งแรงใจด้วยขอช่วยอยู่ได้ไปเป็น จะสร้างผลงานให้เห็นจะสร้างผลงานให้เห็นสู้จนได้เป็นชื่อเพชรลำเพลินสู้จนได้เป็นชื่อเพชรลำเพลิน ทางไก่เยินเฮาเพชรลำเพลินรวมใจก้าวยางขอแฟนเพลงยังยืนอยู่ข้างสิขอก้าวต่อไปขอฝากไว้ซื้อเพชรลำเพลินขอฝากไว้ในซื้อเพชรลำเพลินให้แฟนๆพาเดินโด่งดังในเด้อเจ้า ให้โด่งดัง ในเด้อเจ้า คนที่บอกรักแท้คือคุณอย่าแค่ข้อมูลขอให้เข้าใจหน่อย คนอย่างพี่ไม่มีวันถอย ข้อมูลลอยๆนั้นไม่ใช่เรื่องใหญ่ สิหลอกมานั้นข้อมูลคงผิดเพี้ยนไปพี่ขอบอกดวงใจว่าบอกเคยจดทะเบียน บอกเคยหลอกหลายคนเสียใจจะแก้ตัวทำไมก็ข้อมูลมันเพี้ยน บอกเคยหลอกนักลมนักเรียนให้มาถึงเตือนพี่ไม่เคยโกหก ถ้าพี่คิดตัวขอให้เป็นคางคก ถ้าพี่คิดตัวขอให้เป็นคางคกพี่ไม่โกหกยืนยันไม่จริง โอ้ อมูล ละบ่ได้สูนเด้น้องอย่าไปมองทางไอ้ายบ่แม่นว่ามีแฟนอย่าอยู่สุบานหาเว้าว่าพี่ตัวขอบอกละบ่มีครอบครัวขอบอกว่าบ่มีครอบครัวละพี่บ่ได้ตัวน้องนาเป็นแฟนคนที่อยู่วังน้ำเย็นคนที่อยู่วังน้ำเย็นคนนั้นเขาเป็นน้องสาวของพี่นิคมก็มีน้องสาวเช่นกันนิคมก็มีน้องสาวเช่นกัน คนที่สี่ที่สามตามมาบอกอยู่ศรีราชา เป็นแม่ค้าขายไก่ คนที่ห้าอยู่กรมมาลาไซใช่คนอื่นคนไกลน้องสาวพี่ทางนั้น ผู้หญิงห้าคนเป็นน้องสาวพี่คือกัน ผู้หญิงห้าคนเป็นน้องสาวพี่คือกันข้อมูลผิดทั้งนั้นรักแท้อยากแท้ ข้อมูล
ลำเพลินแต่ก่อนนี่ล่ะ
แน่น้องสาวข้างนำคำนั่งลงจะเลี้ยวมาเสียท่าเด็กแนวจะยิ้มแควยิ้มใสแม่นแฟนไผมาถือใจคักแท้โอ้ยแพ้บ่ไหว